สวัสดีครับทุกคนเนื้อหาในวันนี้จะเป็นการทบทวนเนื้อหาของ Python ม สาม ใน อี พี ที่ ห้า การสร้างส่วนต่อประสานกราฟิกกับผู้ใช้นะครับ ซึ่งเนื้อหา Python ม สาม ที่ครูทำขึ้นจะมีทั้งหมด ห้า อี พี นะครับ อี พี แรกเป็น อี พี ทบทวนคำสั่งพื้นฐาน อี พี ที่ สอง โครงสร้างข้อมูลของ Panda อี พี ที่ สาม ไฟล์ข้อมูลในรูปแบบของ ซี เอส วี อี พี ที่ สี่ การเชื่อมโยงข้อมูลและการทำให้เป็นรูปภาพ และ อี พี ที่ ห้า อี พี นี้นะครับ จะเป็นการสร้างส่วนต่อประสานกราฟิกกับผู้ใช้นะครับ ไอ ดี อี ที่ใช้ในการสอนนะครับ ก็คือ pycharm edu นักเรียนสามารถ search pycharm edu แล้วก็ดาวน์โหลดไปติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ฟรีเลยครับ ส่วนต่อประสานกราฟิกกับผู้ใช้คืออะไรนะครับ ส่วนต่อประสานกราฟิกกับผู้ใช้ Graphical User Interface หรือชื่อย่อ จี ยู ไอ เนี่ยคือระบบการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งเดิมเนี่ยเวลาเราจะสั่งคอมพิวเตอร์ทำงานเราต้องเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับ แต่ จี ยู ไอ จะให้เราใช้สัญลักษณ์ไอคอนรูปภาพนะครับ ให้มีการตอบสนองต่อผู้ใช้งานเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายและรวดเร็วนั่นเองครับ สำหรับโมดูลที่ใช้พัฒนาส่วนต่อประสานกราฟิกกับผู้ใช้นะครับ เราใช้โมดูล Tkinter นะครับ หรือว่า ที เค Interface นะครับ ซึ่งโมดูล Tkinter เนี่ยเราสามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ สามารถ import เข้ามาได้เลย คำสั่งที่น่าสนใจของ Tkinter นะครับ ก็จะมีคำสั่ง tk นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้สร้างหน้าจอนะครับ คำสั่ง title นะครับ จะเป็นการกำหนดชื่อของหน้าจอนะครับ ต่อไปคือคำสั่ง geometry อันนี้จะใช้กำหนดขนาดของหน้าจอนะครับ คำสั่ง pack นะครับ ตรงนี้เป็นคำสั่งที่ใช้รวม widget นะครับ คำสั่ง destroy นะครับ อันนี้เป็นคำสั่งจบการทำงาน และก็คำสั่ง main loop เป็นคำสั่งที่ใช้แสดงหน้าจอนะครับ สำหรับ widget ที่ใช้นะครับ ในเนื้อหาม สาม เนี่ยคุณครูจะสอนอยู่ทั้งหมด สาม widget นะครับ ก็คือ widget label อันนี้จะใช้แสดงข้อความนะครับ widget ต่อมาคือ button ตรงนี้จะใช้แสดงปุ่ม แล้วก็ entry นะครับ จะใช้แสดงกล่องข้อความ ซึ่ง widget ในตัว Tkinter เนี่ยมีหลาย widget มากเลยนะครับ แต่ว่าเนื้อหาม สาม คุณครูจะหยิบมาเฉพาะ สาม widget ที่น่าจะง่ายและก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมกันเลยครับทุกคน เมื่อเราเปิดตัว pycharm edu ขึ้นมานะครับ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการ import นะครับ โมดูลที่ชื่อว่า Tkinter นะครับ ในชื่ออ้างอิงว่า tk จากนั้นเราก็ตั้งชื่อตัวแปร ตัวแปรที่เราชอบมากๆก็คือตัวแปร x นะครับ อันนี้ให้รู้ว่าเป็นตัวแปรที่เราใช้สร้างหน้าต่างหลักขึ้นมานะครับ จากนั้นเรียกโมดูลแล้วก็ใช้คำสั่ง tk นะครับ อันนี้จำได้นะ เป็นคำสั่งที่ใช้สร้างหน้าต่างหลักนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเรียกตัวแปรของเราและทำการกำหนดครับ อันดับแรกเราจะใช้คำสั่ง title ใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนจำได้ เป็นคำสั่งที่ใช้ตั้งชื่อของหน้าต่างหลักนั่นเอง คุณครูจะตั้งหน้าต่างนี้ว่า love นะฮะ จริงๆ เด็กๆ อยากตั้งว่าอะไรก็ตั้งกันไปอะเนาะ เสร็จแล้วครับทุกคน เราก็จะสั่งนะครับให้หน้าต่างนี้ทำงานโดยใช้คำสั่ง main loop นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าจะรันได้ไหม คลิกขวารันนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะได้หน้าต่างออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นหน้าต่างที่เราตั้งชื่อว่า love นั่นเอง แต่เราจะเห็นว่าขนาดของหน้าต่างเนี่ยเล็กนะ อ่า ตรงนี้เราสามารถที่จะ move ไปไหนมาไหนก็ได้ เราสามารถใช้คำสั่ง geometry นะครับ ในการกำหนดขนาดของหน้าต่างได้ด้วยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับ ในการกำหนดขนาดของหน้าต่าง love ของเรานะครับ เราก็จะทำการเพิ่มคำสั่ง geometry ลงไปนะครับ วิธีการง่ายมากเลย เราคลิกเมาส์เอาไว้หลังคำสั่ง title ตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter ลงมา เพื่อทำการแทรกนะครับ การกำหนด จากนั้นพิมพ์ชื่อตัวแปรที่เรารักมากๆ ใช้คำสั่ง geometry นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดเครื่องหมาย double quote จากนั้นให้เราระบุขนาดของหน้าต่างที่เราต้องการลงไปเลยนะ พิมพ์ต่อกันแบบนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ x สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สมมุตินะ จากนั้นลองรันดูนะครับ อ่า ตอนนี้หน้าต่าง love ของเราก็ขยายใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อกำหนดขนาดของหน้าต่างของเราได้ง่ายๆ ด้วยคำสั่งนี้ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น เอา สามร้อย ก็พอเนาะ อ่ะ สามร้อย เราลองรันดูนะครับ โอเค กำลังน่ารักนะครับ ไม่ใหญ่โตจนเกินไปครับ สำหรับหน้าต่างของเราครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการลองเพิ่ม ข้อความลงไปในหน้าต่างของเรากันนะครับ วิธีการนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาคลิกตรงท้ายคำสั่ง geometry นี้นะครับ โอเค จากนั้นให้เราตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ คุณครูจะตั้งชื่อตัวแปรว่า label แล้วกันนะ label หนึ่ง นะครับ หรือเด็กๆจะตั้งว่าอะไรก็ได้แต่ขอให้จำได้ก็พอ จากนั้นนะครับ เราจะทำการอ้างอิงโมดูลเนาะ แล้วก็เรียกใช้คำสั่งนะครับ label นี่คำสั่งนี้จะใช้สร้างวิดเจ็ต ป้ายข้อความหรือว่าข้อความอยู่ในหน้าต่างของเรา ทีนี้กำหนด attributes text นะครับ อันนี้ง่ายมากเลย ใส่ double quote ข้อความที่จะแสดงบนหน้าจอเราจะพิมพ์ในตัว double quote นี้ คุณครูจะช่างใช้คำว่า I love you เพื่อบอกรักใครสักคนหนึ่ง <laughs> จากนั้นนะครับเราจะต่อท้ายด้วยคำสั่ง pack นะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่สำคัญมาก pack เนี่ยจะเป็นการรวมเอาตัว label เข้ากับหน้าต่างของ Windows หลักหน้าต่างหลักของโปรแกรมของเรา โอเค น่าจะถูกต้องแล้วนะครับ คลิกขวาแล้วกดปุ่ม run เลยนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเห็นคำว่า I love you นะครับ อยู่ในหน้าต่างของเราแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเพิ่มนะข้อความบรรทัดที่สองทำอย่างไรบ้าง เราสามารถที่จะ copy อันนี้ได้นะครับ นี่ระบายแล้วก็ copy นะครับ คลิกขวา copy จากนั้นก็ enter ลงมานะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ใช้ paste นะครับ เสร็จแล้วให้เราเปลี่ยนชื่อตัวแปรนะครับ ตัวแปรต้องชื่อไม่ซ้ำอ่า I love you again นะ เสร็จแล้วคลิกขวาแล้วก็รันดูนะครับ เห็นไหมครับ ในตรงนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มข้อความ I love you I love you again ได้แล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ ทีนี้วิดเจ็ตต่อไปที่คุณครูอยากจะแนะนำก็คือวิดเจ็ตที่เป็นประเภทกล่องข้อความนะครับ เดี๋ยวเราจะลบ label ตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ กล่องข้อความเนี่ยจะเป็นการเก็บข้อความที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไปนะครับ อันดับแรกเราจะต้องมีตัวแปรขึ้นมาสักหนึ่งตัวก่อนนะ คุณครูจะตั้งชื่อว่า ที หนึ่ง นะครับ ตัวแปร ที หนึ่ง เนี่ยจะใช้เป็นตัวแปรชนิด string var นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการสร้าง entry นะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่า entry หนึ่ง นะครับ เท่ากับค่าอ้างอิง แล้วก็เลือกเป็น entry นะครับ จากนั้นนะครับใน entry นี้เราจะระบุ attribute อะไรนะครับ เราก็จะระบุเป็น text variable เพื่อบอกว่าข้อมูลที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามาเนี่ยให้เอาไปเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า ที หนึ่ง นะครับ จากนั้นเราก็ทำการแพ็คลงไป เดี๋ยวเรามารันดูก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เราก็มีหน้าต่างนะครับ ข้อความแล้วก็มีช่องให้เราป้อนข้อความด้วย เช่นเราจะบอกรักลิซ่าอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เราต้องมีตัว widget ถัดไปก็คือ widget button นะครับ คุณครูจะตั้งชื่อว่า บี หนึ่ง button เนี่ยเป็น widget ประเภทปุ่มนะครับ ก็จะต้องเรียกใช้ตัว tk แล้วก็ button นะครับ button เนี่ยก็จะมีตัว attribute text นะครับ เพื่อบอกว่าปุ่มนี้มีข้อความอะไรอยู่บนนั้น เช่น ปุ่มนี้แล้วก็จะมีข้อความว่า save แล้วก็แพ็คลงไป แล้วก็อีกสักหนึ่งปุ่มนะครับ เป็นปุ่มที่ใช้ปิดกันละกันนะครับ คุณครูจะตั้งชื่อว่า บี สอง บี สอง เรียก tk button นะครับ ข้อความของปุ่มนี้ก็คือคำว่า close ขอโทษ <laughs> โอ้ เสร็จแล้วกดปุ่ม pack นะ เอ้ย พิมพ์คำสั่ง pack ครับขออภัย ลองมารันกันดูนะครับ อ่า ตอนนี้เรามีปุ่ม save และก็ปุ่ม close แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้มีการเขียนคำสั่งให้สองปุ่มนี้ทำงาน เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างฟังก์ชันง่ายๆนะครับ เพื่อทำงานกับตัว entry แล้วก็ตัว button นี้ลองดูนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะลองสร้างตัวฟังก์ชันขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ชื่อน่ารักมากว่าฟังก์ชัน I love you นะครับ ใส่เครื่องหมายโคลอนครับ จากนั้นนะครับในฟังก์ชันนี้นะครับ จะทำการพิมพ์ message อ่า พิมพ์ message ว่า I love นะครับ I love บวกกับนะครับ ข้อความที่เราป้อนเข้ามาทางคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งตอนนี้ถูกเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า ที หนึ่ง นะครับ โอเค เมื่อเรารวม message นี้แล้วนะครับ เราจะทำการสร้าง label สอง ขึ้นมานะครับ ซึ่ง label สอง นี้นะครับ เราจะเดี๋ยวก่อนนะครับ สร้างก่อน อ่า label สอง นี้นะครับ จะมีข้อความว่านะครับ message นี่ ก็คือเอาข้อความ I love รวมกับชื่อคนนะครับ ไปแสดงนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็แพ็คเข้าไป ทีนี้เมื่อเราเขียนตัวฟังก์ชันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาระบุใน attribute นะฮะของปุ่มนี้นะครับ โดยใช้คำสั่ง command โอเค command เท่ากับ I love you แบบนี้นะครับ command I love you ก็คือถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับ ให้มันไปเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ซึ่งจะแสดงข้อความออกมา เดี๋ยวเราลองมารันดูว่าจะมี error หรือเปล่า โอเค สมมุติว่าคุณครูต้องการจะบอกรักลิซ่านะครับ คุณครูก็พิมพ์ชื่อลิซ่าลงไป แล้วกดที่ปุ่ม save อ้าว error error อะไร อ๋อ นิดนึง เพราะเรายังไม่ได้ get นี่ต้องใส่คำสั่ง get ด้วยนะครับ get ค่าทีหนึ่งจากการพิมพ์ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกดปุ่ม run นะครับ โอเค เริ่มใหม่นะ เมื่อกี้หน้าแตกอะลิซ่านะครับ กดปุ่ม save ครับ เห็นไหมครับทุกคน ตอนนี้เราก็สามารถบอกรักลิซ่าได้เป็นพันครั้งเลยโดยการกดปุ่ม save โอเค เหลืออีกหนึ่งอันที่เรายังไม่ได้ใส่ก็คือปุ่ม close นะครับ ปุ่ม close เดี๋ยวเรามาเพิ่ม attribute command เข้าไปนะครับ command เท่ากับ lambda นะครับ lambda colon แล้วก็หน้าต่าง x นะครับ ก็ใช้คำสั่ง destroy นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลองรันดูนะครับ เราก็เป็นบอกรักลิซ่านะครับ กดปุ่ม save นะครับ ลิซ่า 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 นะครับ พอเรากดปุ่ม close ปุ๊บ อ่า ก็จะปิดโปรแกรมของเราไปอย่างเรียบร้อยนะครับ คำสั่งใน อี พี นี้ก็อาจจะดูเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราค่อยๆฟังแล้วก็เรียนรู้นะครับ ไปทีละนิดนะครับ ก็จะเข้าใจได้ว่าแต่ละส่วนของโปรแกรมนั้นทำงานได้อย่างไรบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ อี พี ที่ ห้า การสร้างส่วนต่อประสานกราฟิกกับผู้ใช้ โดยใช้โมดูล Tkinter นี้นะครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ หวังว่าทุกคนก็คงจะสามารถที่จะนำความรู้นะครับ ไปเขียนโปรแกรมใน Python ได้นะครับ หรือถ้าใครสนใจอยากจะทำโปรแกรมเขียนโปรแกรมที่มีความซับซ้อนมากขึ้นกว่านี้ ก็สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้จากแหล่งความรู้ที่มีอยู่เต็มอินเทอร์เน็ตไปหมดเลยนะครับสำหรับเนื้อหาของการทบทวนเนื้อหา Python ม สาม นะครับ ของคุณครูก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ถ้ามีโอกาสคุณครูก็คงจะได้ทำคลิปสอนเด็กๆนะครับ ในการสร้างโปรแกรมง่ายๆ โดยใช้ Python นะครับ ก็หวังว่าจะมาติดตามอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ช่องครูทีมเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีความรู้ดีๆ จะได้แบ่งปันให้กับทุกๆคน ก็คงจะจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ